ทำไมหัวหน้าหน่วยถึงไม่อธิบายสถานที่เกิดเหตุให้ชัดๆกันนะ ฉันยังเป็นแค่เด็กอยู่เลย ถ้วยศักดิ์สิทธิ์อยู่ที่ไหน รายชื่ออยู่ที่ไหน อ๋อ นี่แหละคือฆาตกรตัวจริง ฉันไม่รู้ ฉันไม่รู้อะไรเลย ได้โปรดปล่อยฉันไปเถอะ ฉันได้ยินเสียงของฉันเอง ความรู้สึกมันแปลกมาก ให้โอกาสแล้วแต่ก็ไม่ได้ใช้เลยนะ ให้โอกาสแล้วแต่ไม่ใช้สิเนาะ ผมเห็นหน้าฆาตกรแล้ว แต่ว่าการอ่านความทรงจำของวิญญาณมันน่ากลัวนิดหน่อย เดี๋ยวอีกหน่อยพี่ให้กอดเอง ทำตัวให้จริงจังหน่อย แบบนี้ไม่สง่างามเลยเนาะ หยวนสือเขาหน้าตาเป็นยังไง มีลักษณะเด่นอะไรไหม เป็นผู้ชายอายุราวๆ สามสิบถึงสามสิบห้า ปี รูปร่างปานกลางแต่กำยำ แก้มซ้ายมีรอยแผลยาวประมาณครึ่งนิ้ว คิ้วบาง ดวงตาดุดันมาก ลักษณะใบหน้าของฆาตกรชัดเจนมาก ระบุตัวได้ง่ายถือว่าเป็นเรื่องดี เขาได้ล่วงละเมิดเหยื่อผู้หญิงไหม น่าจะมี หัวหน้าหน่วยฉันสงสัยว่าฆาตกรคนนั้นสภาพจิตใจไม่น่าจะปกติ ไอ้สารเลวนั่นสมควรตกนรกจริงๆ คนที่ทำเรื่องโหดร้ายแบบนี้ได้จะมีใครที่สติปกติบ้าง ยังจำกลไกลงโทษค่าคุณธรรมได้ไหม จำได้ครับ ฆาตกรฆ่าผู้หญิงที่เป็นชู้ของเจ้าอิงจินเพื่อปิดปาก ถือว่าเป็นเหตุผลเชิงการกระทำปกติ แต่ก่อนจะฆ่าเขากลับล่วงละเมิดเหยื่อผู้หญิงไปก่อนหนึ่งครั้ง แบบนั้นระบบก็จะหักค่าคุณธรรมเพิ่มอีกหนึ่งส่วน อ๋อ เข้าใจแล้ว ผู้เดินทางในโลกวิญญาณ ถ้าก่ออาชญากรรมจะถูกหักค่าคุณธรรมจำนวนหนึ่ง ดังนั้นถ้าเป็นคนที่ยังมีสติปกติก็มักจะหลีกเลี่ยงไม่ให้ระบบลงโทษ การฆ่าปิดปากอาจจะเป็นทางเลือกสุดท้าย แต่ถ้าข่มขืนก่อนฆ่าระบบจะหักค่าคุณธรรมเพิ่มอีกครั้งหนึ่ง คนที่กล้าทำแบบนั้นได้มีอยู่แค่สองแบบเท่านั้น หนึ่งคือมีค่าคุณธรรมมากเกินไปจนไม่กลัวถูกหัก สองคือสภาพจิตใจมีปัญหาควบคุมสัญชาตญาณดิบของตัวเองไม่ได้ ผู้เดินทางในโลกวิญญาณที่สภาพจิตใจไม่มั่นคง ไม่ว่าจะเป็นสายรักษาระเบียบหรือสายชั่วร้าย ก็ต้องกำจัดทิ้ง คนพวกนี้แฝงตัวในเมืองเหมือนระเบิดเวลากำลังจะระเบิด ถึงแม้ว่าค่าคุณธรรมจะต่ำกว่า หกสิบ แล้วถูกโลกวิญญาณประกาศตำแหน่ง เรียกผู้เดินทางในเมืองเดียวกันมาล่า แต่ในช่วงช่องว่างนั้น ผู้มีพลังเหนือธรรมชาติระดับหนึ่ง ก็เพียงพอจะฆ่าลากจากหัวถนนจนถึงท้ายถนนได้ ในโลกวิญญาณเต็มไปด้วยอันตราย โดยเฉพาะภารกิจที่ต้องเข้าไปคนเดียว อัตราการเสียชีวิตสูงมาก ผู้เดินทางในโลกวิญญาณจำนวนไม่น้อย แม้จะทำภารกิจสำเร็จ แต่ก็จะมีบาดแผลทางจิตใจที่ลบไม่ออก เมื่อเวลาผ่านไปสภาพจิตใจจึงเริ่มมีปัญหา เป็นสิ่งที่หลีกเลี่ยงแทบไม่ได้ โดยเฉพาะพวกเธอเทพราตรีทั้งหลาย ถ้าวันไหนรู้สึกว่าสภาพจิตใจของตัวเองเริ่มมีปัญหาต้องรีบแจ้งเราทันที องค์กรจะจัดการให้เข้ารับการบำบัดทางจิตใจ เข้าใจแล้วครับ เจอ ดี เอ็น เอ ของฆาตกรที่เกิดเหตุหรือยัง ฆาตกรเอาพวกลูกหลานเผ่าพันธุ์ของมันยัดใส่ถุงพากันไปหมดเลยงั้นเหรอ ถ้าควบคุมลูกหลานนับพันของฆาตกรไว้ได้ หงอู่เซียวจะช่วยหาอีกฝ่ายได้แน่ แย่จัง ในความทรงจำของเจ้าอิงจิน เธอยังเห็นอะไรอีกบ้าง มีอยู่ครับ ฆาตกรเค้นถามเจ้าอิงจินเกี่ยวกับที่ซ่อนของถ้วยศักดิ์สิทธิ์กับบัญชีรายชื่อ ในความทรงจำไม่มีข้อมูลเกี่ยวกับของสิ่งนั้นเลย คดีนี้ซับซ้อนกว่าที่เราคิดไว้มาก เจ้าอิงจินปิดบังเราไว้ไม่น้อยเลย ทำได้ดีมาก ครั้งนี้เธอช่วยหาเบาะแสสำคัญได้แล้ว หลังจากจับหรือกำจัดฆาตกรได้ ฉันจะเสนอชื่อให้เธอรับรางวัลความดีความชอบ ตอนนี้ไปกับกวนหยาไปทำภาพสเก็ตใบหน้าฆาตกรให้เรียบร้อย รับทราบครับหัวหน้า อ๋อ แล้วก็ตัดชุดสูทให้เขาสักชุด ต่อไปเวลาอยู่ในหน่วยให้ใส่ชุดทางการมา รับทราบ ต่อไปเวลาอยู่ในหน่วยต้องใส่ชุดทางการตลอดนะ รู้แล้วล่ะ บริษัทใหญ่ก็มักจะเข้มงวดเรื่องแต่งกายอยู่แล้ว ไม่ใช่เรื่องขององค์กร นี่เป็นคำสั่งของหัวหน้าหน่วย เขาคิดว่าใส่ชุดลำลองมันดูไม่สง่างาม อะไรเกี่ยวกับความสง่างามกันล่ะ ไม่รู้เหมือนกัน แต่จู่ๆก็รู้สึกว่าหัวหน้าพูดถูก ชีวิตคนเราก็ควรจะใส่ใจเรื่องความสง่างามบ้างเหมือนกัน ชื่อ หยวนซือเทียนจุน เผ่าพันธุ์มนุษย์ อาชีพเทพราตรี ระดับหนึ่ง สกิลเดินราตรี กลืนวิญญาณ พลังแห่งจันทรา ค่าประสบการณ์ สี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ค่าคุณธรรม หกสิบ วงเล็บค่าเริ่มต้น ค่าประสบการณ์เพิ่มจาก สี่สิบสอง เป็น สี่สิบสี่ หลังกลืนวิญญาณร่างกายรู้สึกอุ่นและสบาย พลังแห่งจันทราดูเหมือนจะเพิ่มขึ้นเล็กน้อย พี่กวนหยาผมได้ค่าประสบการณ์เพิ่มขึ้นสองแต้มเหรอ พวกเทพราตรีของเธอสามารถเพิ่มค่าประสบการณ์ได้ด้วยการดูดซับวิญญาณ แต่เทพราตรีของสำนักไท่อี้เหมือนไม่ชอบทำแบบนั้นเท่าไหร่ ทุกครั้งที่ให้ช่วยสื่อวิญญาณ หน้าของพวกเขามักจะบึ้งตึง ไม่เต็มใจ และท่าทีไม่ดีนัก ทำไมล่ะ ฉันเองจะไปรู้ได้ยังไง ฉันก็แค่หน่วยลาดตระเวนที่แรงยังไม่พอจะจับไก่ได้เองเลยนะ พูดบ้าอะไร ต่อให้หน่วยลาดตระเวนไม่ถนัดสู้ แต่ค่าพื้นฐานระดับสองก็ยังเหยียบฉันขาดอยู่ดีไม่ใช่เหรอ ยิ่งพอเลื่อนขึ้นเป็นระดับสี่ก็มีพลังต่อสู้เดี่ยวที่น่ากลัวมากแล้ว ร่างกายขั้นเหนือธรรมดาต้องแข็งแกร่งสุดๆแน่ ยังจะบอกว่าแรงไม่พอจับไก่อีกเหรอ หรือจะให้พี่ลองซ้อมมือหน่อยดีล่ะ อย่าเลยอย่าเลย ผมยังเป็นเด็กอยู่นะ